มึงเว้าบ่รู้เรื่องบ่ ก็ยังว่าสแต็กเหล้ากับหมู่อยู่ ลูกให้ก็เอาตัว ชี้ให้เราไหม
เลิกก็ได้อีสัตว์
มึงออกมาดิเหี้ยกูใส่แม่ง ภาษาเมีย มึงให้มันสแต็กเหล้านะ กูบอกว่าอย่าให้มันกิน มึงก็หัวมันเป็นใบมึงยังให้มันกินเหล้า แม่งเมาแล้วเว้าดูเว้าจนปวดแขน เฮ้ย สาธุเป็นอีหลีไหม
ใจของฉัน เอาเฮ้ยโซ โอ้พร้อมหนาเลยเนาะสู้ให้มันจำรุ่นมูกูบ่
จำรูน
จะบวกว่าไป
เออเดี๋ยวบวกเดียวเด้อ
ครับครับ
เนี่ยเดี๋ยวเพิ่นก็นั่งยาวไอ้เหี้ย
ไปใส่ว่าจำรุ่นนะ
บ่เป็นหยังดอก
บ่เป็นหยังเหี้ย กินเหล้าก็รุ่นพี่แม่งมึงเดี๋ยวมึงก็รู้
ฮะ
บวกเดียว เดี๋ยวเราก็ไปแล้วมันนำหาหมู่
คือว่านั่งถามอยู่นี่บอกว่า ไปใส่ว่าจำรุ่นนะ
เดี๋ยวก็ไป
กูบอกมึงแล้ว
อ่ะลิ้นลิ้น
ได้
ลิ้นพากันลิ้นกินเลยเด้อ
ครับครับไป เฮ้ยไป เห็นนี่ปะเสื้อน้องเชลซีเนี่ย
อ๋อที่ว่า
เออ
เขารอบชิงทุกรอบแต่ว่า
ไปเตะ
เฮ้ย
เดินสายโต
เนี่ย
เงินแสนเลยนะ
น้องเซลซี่นะ
นะครับ
โอ้ภาษาน้องเซลซี่ ภาษาที่แต่ไอเอาหมูอ้ายไปเตะน่ะโอ้บักห่าน่ะคักเลยแล้ว
ไอเตะบอลอยู่ปะ
เอ้าติกี้เขาเอิ้นอ้ายโอเว่นสองตัวเนาะ ไอ้เฒ่าแล้วเสมอก็เลยบ่ได้เตะแต่ก็เป็นโค้ชได้นะ โอ้ยแต่เซลซี่ได้อ้ายเป็นโค้ชนี่โอ้ย สมัยอ้ายก็ว่าอ้ายผู้นึงแหละเตะบอลนี่
รอบไผนี่
รอบมึงแล้ว คือบักนี่เดียวก็ฮอดคิวอย่าเพิ่ง
คิวอ้ายแล้วบ่
คือว่าโบกนึงกัน
โอ้มันตามคิวเลย
อีกโบกนึงก็ไปได้
เออเดี๋ยวไปแล้ว
เป็นไงงานเชื่อมมึง เป็นหัวหน้าเชื่อมแล้วตัว
โฟร์แมนเหรอจะน้อยพอดีเลื่อนขั้นให้
ยังนะ เสื่อม
แม่นครับมือผมเป็นช่างเชื่อม
โอ้ย ภาษาเสื่อมมันสิ สมัยกูเสื่อมใต้น้ำด้วย มุดลงไปเสื่อมใต้น้ำมันเด้รุ่นนายอะสมัยคุณ ภาษาเสื่อมมันสิมาบอกเป็นหยัง
ตะกี้เมื่อกี้นี้มันเสื่อมฮอดเสาโทรศัพท์กูเลย
ไอ้เสื่อมยอดมันอื้อเนาะ
เสื่อมบักอือ
โอ้ยภาษาเสื่อมคือสิ กูเขาไปเสื่อมฮอดยอดหอยเฟลพุ่น ยังบ่คุยอยู่ สมัยอ้ายนะ
บอกแล้วว่าอย่าให้กินน้ำมึงเราก็รุ่นพี่ ไอ้อาจิตไปสู่ปลานายายกูเด้ปลาคอตัวสำคัญนี่
เออกูย่างกายมันเห็นบ่อนอยู่ตัวใหญ่อีหลี
โอ้ยบ่วน บว
ปลาคอซื้อได้ตัวเท่าไหร่
ตัวสำคัญนี่ปลาคอ
ปลาคอ
เนี่ย
<laughs> ภาษาปลาคอซ้ำนั่นซื่อๆนี่สมัยอ้ายนี่ขี่ไปโรงเรียนเหมือนตัว <laughs> สมัยตะกี้โอ้ยภาษาปลาคอซื่อ
เหล่าสีนี่มันเสียบเว้ย แพงก็แพงเนาะ
เราซีวะนะ <laughs> พูดอยู่กันอ้ายยังเหลืออยู่นะ วัสกาวิสกี้ปี74พุ่น <laughs> แต่อ้ายบ่ได้ถือมาซื่อ <laughs> โอ้ยภาษาเราซ้ำนี่เนาะ
อ๋อไอ้กินเมาวอดก้าวิสกี้ปี79วะ
เออพ่ออ้ายเอามาตอนเราไปรบเวียดนาม
นี่หมู่ผมบอกว่าได้เลย
โอ้ยสมัยอ้ายนี่ สมัยอ้ายใบ้กว่านี้ตัวบ่เว้าบ่หยังเลย
ไอ้จรูญน่าสิไปทั้งผุ่นแล้วมั้งครับ ไอ้บ่ลองไปหาเพิ่นเบิ่ง
บ่ได้ก็นั่งทามันอยู่นี่แหละ
แต่ว่าเพิ่นไปทางพุ่นเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆ
บ่ เออเดี๋ยวก็มานี่แหละบ่ยาก
มันสิมาหยังหนีบ้านเพิ่นบ่ได้อยู่นี่
โอ้ยภาษาบักจำรุ่นนั่นสิ <laughs> สมัยอ้ายแป๊บเดียวนั่งทาเดี๋ยวมันก็ย่างมาดอก
ตัวลาวเด้อบ่รู้จักอีแหล่บ่กลุ่มไต้
โอ้ยเหมือนไปขาของนี่แหละคุมไตมาเนาะย่างเด็ดว่ะ
ภาษาอีแลนะ <laughs> กูได้ตั้งแต่อายุ14พุ่น สมัยโดงเก่าออกไปเบิดแล้วกูไปใส่กล่องเพื่องหมด
มันมีไฟหม้องไหนเอ้า
<laughs> ภาษาไฟ เวียนว่าเอ้ยภาษาไฟเวียนว่าขี่กระตอดพุ่น <laughs> ขี่กระตอดอยู่ใต้นุ่มอ่ะ
กูว่ากูแดกน้ำมาได้แล้วหาแทงสนุกดีกว่าไหม เอ้ยเดี๋ยวไอ้อัน เพื่อนน่าสิประมาณนี้หรอกว่าไง
ภาษาประจำรุ่นกูฮู้นิสัยมันน่ะ สมัยตะกี้มันก็มานี่ก็มาเรื่อยล่ะ
เดี๋ยวคุยกับบักใบไปก่อนนะเดี๋ยวผมไป
อ้าวน้องๆเต็มที่เลยเอ้ยเราเดี๋ยว
ไอ้เดี๋ยวทาไอ้จรูญอยู่นี่เด้อเดี๋ยวผมไปเบิ่งนี่แป๊บนึง
เอาไว้ยากไว้ยากได้ยังถ่าย โอ้มึงบ่ต้องเว้า บ่เข้าใจดอกมึงอะสมัยกูนั่นโว้ยคักกว่านี้ โอ้ย ภาษาตับๆกูตับๆมากแต่อายุ14พุ่น <laughs> ข้ออ่อน สมัยแต่กายอ้ายกี้นี่โอ้ย เป็นร่างง่ายซื่อๆอยู่ตัว ไอ้ได้ไอ้กูเบิ่งน้ำแน่นะ หากับกูได้แทงเนาะ เอาเรามายกกัน
บ่ลงดอกว่า มันตรงโพด
เดี๋ยว ยกดากน้ำที่ล่ะ เหลี่ยมมันบางเลยนะมันตรงมันหลอกตาได้น่ะ นั่น เสียกูวะ มึงแทงตรงจังหน่อยปั๊บเนี่ยพอมันออกบางโพดออกคิ้วบาง แทงบ่ได้ดอกยังสนะมันบ่ลงง่ายๆเด้ ถือให้มันบังตาสู บังดิล่ะบังแล้ว เดี๋ยวที่ละวางมือไหมบ่ตามสันบ่ได้อีโตเด้งสกูออกเหลี่ยม
โอ้ย
เอ้าเห็นบ่แอบแทงเมื่อกี้ถ้ากูบอกนะลงรถได้น่ะ
บักอันนี้มันเบิ่งร้อนนี่หลายอยู่ดอก
กูนี่สมัยตะกี้นี่สามร่อนตัว แทงไปน่ะมึงกดตามลงอ่ะสันบ่ได้อีโตอีโตฟังเมียมึงสิดึงจังไดนั่น กูเสือกูเห็นบ่ ปั๊บมึงแทงลงจังหน่อยตัวนี้ สมัยอ้ายก็ตั้งตั้งแต่ผู้แต่รุ่นลอยมาคายพุ่น
ผู้ใดลอยมาใคร
กูบ่ฮู้หรอกเกิดบ่ทัน สกรูถ้ามึงอยากได้ตัวเนี่ยสกรูออกมากดตามลงนั่นมึงบางโพด โอ้ย บางโพดนั่นนั่น กูเสียกูสูเนาะ กดตามจักหน่อยปั๊บนะให้สตีฟจ็อบส์นะแทงเข้ามาตัวนี้ สมัยอ้ายน่ะตะกี้นี่เล่ามือผู้หนึงแหละ แทงลูกสู่แทงมันผิด
ข้าก็ Google รู้จักเบิด
ดึงอีโตนั่นเฝ้ามึงตั้งมึงก็ตั้งเลือกกิน นี่สกูเบิ้งได้อีโต แท่งนั่น เอามึงลองเปิดคิวดู สมัยอ้ายนี่โอ้ยกูรับตาแท่งตัวนี้ก็ลง
มาพี่มาพี่มาพี่ มาพี่
เออ กูไม่ได้เล่นกูไม่อยากเล่นมาถามมูกูจำรุ่นสูเล่นเลยนี่สูแท่งนี่ แท่งตามที่กูบอกสูกับเขา
ครับ
นี่ยากบ่
นี่ยากหยัง
สมัยใดสมัยไหน ฮะสมัยไอ้บ่สมัยไอ้บ่ สมัยไอ้บ่สมัยมึงบ่อันนี้มันสมัยลูกกู สมัยไหนสมัยไหน ขั้นเขียวตั้งแต่ขี่ประคอไปโรงเรียนแล้วคนบ้านพร้อมขี่ประคอไปโรงเรียนตี รุ่นพี่บ่จะรุ่นพ่อกูตีเด้อ ไป
ภาษาตีนซึ่งนี่ สมัยกูหนักกว่านี้ โอ้ยเอ้ย ซอยเนี้ยลอยมาค่าย